เอามั้ยลองไมค์นะครับลองจริงนะครับผมไม่เคยเฟกไม่เคยโกหกไม่เคยแต่งภาพนะครับเนาะมาดูกันว่าจากซีดๆนะครับผมจะเข้มขึ้นหรือเปล่า เฮ้ย สวัสดีครับมาเจอกับไม้ในเอามั้ยลองไมค์นะครับผมก็ไม้เนี่ยครับเพิ่งกลับมาจากเชียงใหม่ซึ่งทริปเชียงใหม่ไม้นะครับไป3วัน2คืนเป็นทริปมูเตลูที่เชียงใหม่แบบไหนปังที่ไหนดีไม้ว่าอะไรมาบ้างนะครับผมไม้เนี่ยกล่าวว่าให้ผลลัพธ์เนี่ยกลับมาก่อน feedback กลับมาก่อนแล้วกันครับว่าท่านจะให้เราตรงตามที่เราปรารถนาหรือเปล่าเนาะถ้าตรงกับที่เราปรารถนานะครับมันก็จะมาแชร์ต่อครับว่าที่ไหนปังที่ไหนเลิศไม่อยากพลาดอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเราก็สั่นกระดิ่งเรานะครับจะมาดูดีแล้วก็มูไปพร้อมๆกันนะครับเนาะแต่ว่าเรื่องครับวันนี้เนี่ยไม่ได้พามามูแต่ไม้จะพาทุกคนมาหาทำอีกแล้วนะครั้งนี้ครับก็จะมาทำเกี่ยวกับเสื้ออีกแล้วแต่ว่าในหมวดของเสื้อดำซึ่งก่อนหน้านี้ครับมันก็หาทำไปอย่างหนึ่งแล้วคือไม้ไปเจอโพสต์หนึ่งเมื่อตอนหนูน่ะการทำให้เสื้อคอโยนนะครับผมกลับมาตึงเหมือนเดิมด้วยการต้มน้ำร้อนซึ่งผลลัพธ์นะครับเป็นยังไงก็สามารถดูย้อนหลังได้เลยนอกจากไม้นะครับที่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะในคลิปนี้ครับก็หาทำอีกแล้วเพราะมีคนแชร์มาเยอะมากแชร์จนมาเด้งที่หน้าเพจสีน้ำเงินของไม้นะน้ำยาซักเสื้อผ้าสีดำถูกใจคนชอบใส่เสื้อสีดำสีเข้มมากนะครับผมเรียกได้ว่าเสื้อสีดำนะครับข้อเสียอย่างหนึ่งคือถ้าเราแบบไม่ได้ซักแห้งใช่ไหมครับเราก็จะซักมือทั่วไปก็ไปตากแดดอย่างเงี้ยครับข้อเสียมันคือสีดำมันจะซีดแบบนี้เห็นปะซีดมากถ้าเกิดตัวน้ำยาปรับผ้านุ่มตัวนี้ครับมันสามารถทำให้สีนี้กลายเป็นสีดำได้มันก็จะ work นะครับตามช่องเอามั้ยลองไมค์นะครับจะไม่เชื่ออะไรจนกว่าจะลองเองกับตัวเนาะซื้อมาราคามาแบบ200กว่าบาทปะหรือ100กว่าบาทนี่แหละแต่ว่าส่งเร็วมากเลยนะสั่งตอนเช้าตอนเย็นถึงอะเพเปอร์เปอร์บอรีนิวนะแล้วอยากจะลองมากๆเลยเพราะไมค์ครับเป็นคนหนึ่งที่ใส่เสื้อสีดำเยอะมากๆแล้วเสื้อมันซีดอะแต่ไม่สงสัยครับว่าเสื้อสีดำเนี่ยถ้าเกิดเราใส่ไปทั้งชุดเนี่ยตัวที่มันเป็นโลโก้อย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นเสื้อสีดำด้วยหรือเปล่าเนาะโดยไม้นะครับจะแบ่งการซักคือไม้จะจุ่มครึ่งบนจะจุ่มน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับทิ้งไว้ประมาณกี่นาทีดูก่อนไม่ได้บอกว่าทิ้งไว้กี่นาทีมันคือน้ำยาซักผ้านั่นแหละ ก็ตีไว้ว่าทิ้งไว้15นาทีแล้วกันมาดูกันว่าจากซีดๆนะครับผมจะเข้มขึ้นหรือเปล่า2มาดูกันครับว่าตัวที่เขาพิมพ์ลายเนี่ยครับมันจะกลายเป็นสีดำด้วยหรือเปล่าเนาะทั้งตัวหน้าแล้วก็ตัวหลังครับตื่นเต้นไม้นะครับจะใส่น้ำเปล่าลงไปแล้วมันก็ใส่นะครับไปฝ่าหนึ่งแบบเต็มๆเลยนะ กลัวไม่เข้มข้นขอเพิ่มอีกฝ่าหนึ่ง มันจะกลายเป็นสีม่วงๆอย่างนี้ต่อมาครับจะเอาเสื้อนะครับไปแช่ครึ่งเดียวเท่านั้นครึ่งนี้นะครึ่งเดียวนะให้ดูนะว่าไม้เนี่ยจะใส่ไปครึ่งหนึ่งเห็นปะก็เดี๋ยวไม้นะครับแช่เสื้อผ้าไว้เนี่ยไว้ประมาณ15นาทีแล้วกันนานๆไปเลยนี่ตั้งเวลา15นาทีนะครับนะเดี๋ยวครบปุ๊บเรามาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงเจอกันครับอีก15นาทีเจอกัน
5 4 3 2 1
<laughs> สิ่งที่คุ้นเคยตอนตั้งปกนะอ่ะครบ15นาทีแล้วครับเรามาดูกันดีกว่าเนาะโดยที่ไมค์เนี่ยก็จะเอาอันเนี้ยเราบิดออกอย่างนี้อ่ะ หอมอยู่นะต้องล้างน้ำเปล่าแล้วนะครับเพราะว่ามันคือน้ำยาซักผ้านะเทออกเมื่อกี้กลายเป็นสีดำนิดนึงสรุปดูสีเดิมไปจ้าบีบออกรอบนึงก็จะมีเหมือนแบบสีม่วงๆออกมานิดนึงโอเคอันนี้นะครับมาดูกันก่อนดีกว่าเนาะตอนนี้สีครับต้องดูไม่ออกเพราะว่ามันเสื้อเปียกน้ำครับผมสีมันจะเข้มกว่าปกตินะอันนี้คือครึ่งล่างของเราที่ไม่มีการโดนน้ำเห็นปะว่าสีมันจะซีดกว่าอันที่สองมาดูซิว่าตัวสกรีนนะครับจะกลายเป็นสีดำหรือเปล่าเนาะ เฮ้ย ตัวสกรีนไม่เป็นสีเลยเลยครับไม่เป็นสีดำนะเนี่ยขนาดน้องหมากระดูกนะครับยังไม่เป็นสีดำเลยด้านหน้าโลโก้ก็ไม่เป็นสีดำนะครับแต่เดี๋ยวนี่กี่โมงแล้วเนี่ย6 โมงเย็นแล้วไมค์คิดว่าวันนี้อาจจะยังไม่เห็นผลนะครับเดี๋ยวไมค์เนี่ยขอเอาเสื้อครับผมไปตากก่อนนะพรุ่งนี้เช้าไมค์นะครับจะตื่นมาดูครับแล้วก็พาไปดูกันครับว่าสีด้านบนกับด้านล่างนะครับผมสีด้านบนนะครับมันจะเข้มกว่าข้างล่างหรือเปล่านะเดี๋ยวไปตากผ้ากันครับ Good night
Morning ครับทุกคนก็เดี๋ยวไม้จะพาไปดูเสื้อกันนะว่าสีเปลี่ยนไปหรือเปล่านะตอนนี้ไม่รู้นะว่าสีมันเปลี่ยนหรือเปล่าตอนนี้เสียงไม่เปลี่ยนป่วยเมื่อคืนไข้ขึ้นตอนตี 3มาตื่นมาแบบไข้แบบรุมๆมากก็เลยกินพาราไปอะไรเงี้ยเป็นโควิดปะวะก็เลยลองตรวจโอ้โชคดีนะสรุปขีดเดียวไปดูกันดีกว่าว่าสีเนี่ยเปลี่ยนหรือยัง น่าจะแห้งแล้วแหละจะเหม็นกลิ่นอับหรือเปล่า นี่ เดี๋ยวเอาไปดูกันข้างในดีกว่า โอเคไม่เหม็นอับ
คือเมื่อกี้ไม้เอาเสื้อตัวเนี้ยไปถ่ายที่เดิมนะคือในห้องน้ำมุมเดิมเดียวกันกับตอนที่เราเพิ่งซักเสร็จใช่ไหมอ่ะขึ้นที่ไปดูครับว่าฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นฝั่งที่มีการแบบว่าเพิ่งซักเสร็จปุ๊บมันจะมีการแบ่งครึ่งเนาะข้างบนครับจะมีการที่เอาเสื้อนะครับจุ่มไปในน้ำเพื่อให้สีเนี่ยมันเข้มขึ้นข้างล่างคือส่วนที่แบบไม่โดนน้ำเลยเพราะงั้นครับถ้าเกิดสีมันเข้มขึ้นมันควรจะมีรอยต่อนิดนึงหรือว่าความแตกต่างนิดนึงถูกปะแล้วนี่คือภาพต่อมาครับภาพที่ไม้เพิ่งถ่ายเมื่อกี้นะสังเกตเลยว่าสีไม่แตกต่างกันเลยอะลองดูคือมันไม่มีแบบว่าสีที่มันเข้มขึ้นหรืออะไรที่มันแบบว่าแตกต่างว่าแบบสีมันดำขึ้นน่ะ ให้ดูด้านหลังแล้วกันจะได้เห็นความชัดเจนว่ามันเป็นยังไง ดู ไม่เห็นเข้มขึ้นเลยลองให้ดูแล้วนะครับทุกคนเนาะไม่จะไม่บอกคำตอบแล้วกันครับว่าคำตอบเป็นอะไรยังไงนะครับผมให้ภาพเล่าเรื่องแล้วภาพทำไมมันภาพมันเกินจริงขนาดนั้นนะ ก็ไม่พูดแล้วกันไม่พูดแล้วกันไม่พูดแล้วกันไหมไม่พูดให้ภาพเป็นหลักฐานเดี๋ยวไหมลองเอาผ้าสีขาวเนี่ยจุ่มไปดิอยากรู้ว่าจากสีขาวเนี่ยมันจะเข้มขึ้นหรือเปล่าอยากทดลองเอาไหมลองไหมทำช่องมาเพื่อสิ่งนี้ไปลองกันกะละมังใส่น้ำนะนี่ผ้าขาวนะผ้าขาวนะจุ่มไปในน้ำนี่นะปึ้งเทไปนะ ประมาณครึ่งฝาพอผ้านิดเดียว นี่นะ แล้วเอา ผ้าสีขาวเนี่ยคลุกไปในน้ำนะแต่ยอมรับว่ากลิ่นหอมตอนซักแต่ตอนแห้งครับก็ไม่มีกลิ่นอยู่ดีนี่นะจุ่มไปนะและเดี๋ยวทิ้งไว้15 นาทีเหมือนเดิมมาดูผลลัพธ์กันว่ามันจะสีเข้มขึ้นหรือเปล่าเนาะเดี๋ยว15 นาทีเจอกันครับโอ้เจ็บคออ่ะ
มาดูกันสิถ้ามันทำให้เสื้อสีเข้มได้แปลว่าอีผ้าสีขาวมันต้องเข้มถูกปะดื้อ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  กลิ่นหอมหอมแค่นี้แหละไม่ได้หอมตลอดเดี๋ยวล้างน้ำเปล่าก่อนนะอ่ะ อันนี้คือผ้าที่มีการใส่น้ำยาทำให้เสื้อสีเข้มเข้าไปอันนี้นะส่วนนี้คือผ้าไม่ได้ใส่น้ำยาเข้าไปเดี๋ยวเห็นไม่ชัดเจนเดี๋ยวมาดูกันจะพาไปดูแสงธรรมชาติให้แสงธรรมชาติเป็นคนตัดสินใจแล้วก็ให้คนดูครับตัดสินใจเองนะครับว่ามันเข้มขึ้นไหมอันนี้คือผ้าที่เปียกมาๆเลยครับที่เพิ่งไปแช่น้ำยาทำให้เสื้อสีดำเนี่ยครับเข้มขึ้นนี่นะให้สีเป็นคำตอบแล้วกันอ่ะพับครึ่งนึงให้ดูก็ได้จะได้แบบเห็นชัดๆอันไหนจริงหรือเค้ก อันไหนจริงหรือเค้กครับเพราะงั้นนะครับผลลัพธ์เนี่ยไม้จะไม่เป็นคนพูดแล้วกันนะครับเอาไม้ลองไม้นะครับลองจริงนะครับผมไม่เคยเฟกไม่เคยโกหกไม่เคยแต่งภาพนะครับเนาะใครดูคลิปนี้ครับผมกำลังลังเลอยู่ครับว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อดีครับให้ภาพเป็นคำตอบแล้วกันว่าควรซื้อไหมเนาะแล้วก็ใครที่เคยซื้อไปใช้แล้วสีเข้มขึ้นหรือไม่เข้มขึ้นผลลัพธ์เป็นยังไงผมสามารถบอกได้เพราะว่ามันอาจจะเป็นแบบเข้มขึ้นบางยี่ห้อหรือเปล่าเนาะใครรู้วิธีการแช่เสื้อสีซีดให้สีเข้มขึ้นได้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยละกันครับไม่อาจจะทำผิดก็ได้เนาะส่วนครั้งต่อไปนะครับใครที่ไม่อยากพลาดครับว่าไม้นะครับจะพาทุกคนนะครับหาลองหาทำอะไรใหม่ๆนะครับผมอย่าลืมกดติดตาม แล้วก็สั่นกระดิ่งแล้วเรานะครับผมจะมาลองไปพร้อมกันนะครับส่วนตอนนี้ไม่ควรไปอาบน้ำแล้วไปหาหมอก่อนเพราะไม่ไหวแล้วดูดิตาบือมากเลยอะแต่ว่าต้องมาถ่ายรีวิวตอนเช้าไงเพราะว่าสัญญากับทุกคนไว้แล้วก็อยากเห็นนี่แหละว่าผลลัพธ์เป็นยังไงนะครับผมเนาะอ่ะผลลัพธ์อีกรอบนึงย้ำย้ำย้ำไปหาหมอแล้วครับบ๊ายบายมาเจอกันใหม่ในเอาไม่ลองไม่นะครับผมเนาะไว้อัปเดตกันนะครับ หน้าตุยมากเลยอะ